เปิดเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กบางปะกงต้องเลือกเรียนต่อบวร เรียนที่นี่ไม่มีคำว่าโหด มีแต่คำว่ามันและฮา ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่เจนเบต้าถือกำเนิดแล้ว แต่แนวทางเรื่องการรักษาระเบียบวินัยจะกี่ยุคสมัยก็ยังคงสำคัญ เพราะมันทำให้ฉันและเธอใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่ดี ที่นี่บวรมีงานปกครองที่เข้มแข็ง เป็นกันเอง เข้าถึงและเข้าใจวัยรุ่นสุดๆ ครูที่นี่ปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นอกหัก รักคุด ตุ๊ดเมินและแน่นอนว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องวิชาการที่สุด
That's okay with me. That's okay with me.
ผมเรียนบวร และแน่นอนว่าผมมีสิทธิ์ในการใช้เสียงครับ
ผมเรียนบวร และแน่นอนผมเป็นประธานนักเรียน
ฉันเรียนบวร และแน่นอนว่าฉันถูกส่งไปประกวดร้องเพลง กี่ภพชาติพรากเฮาจากกันไกล แต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลาย ทุกถ้อยคำรำพันบ่คางยังดังก้องในใจ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ผมเรียนบวร แน่นอนผมมีฮาวาย
พวกเราเรียนบวร และแน่นอนเราเรียนหุ่นยนต์
ฉันเป็นเด็กบวร แน่นอนฉันต้องได้ทำแลบ
ฉันเรียนบวร และแน่นอนเรามีป่าชายเลน
ดูมาถึงตรงนี้ หากเหตุผลที่ทำให้อยากมาเรียนต่อบวรยังไม่พอ งั้นไปกันต่อ และที่นี่ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตลาดนัดนักเรียน ที่ให้ทุกคนมาสร้างสรรค์ไอเดียสินค้าได้อย่างเต็มที่ และที่นี่เรายังเปิดโอกาสให้ LGBT ได้เป็นตัวเอง เป็นตัวแม่ เป็นตัวมัมพร้อมเป็นที่จดจำของทุกคนแค่นั้นยังไม่พอนะ ใครอยากเป็นนางรำยกมือขึ้น เพราะที่นี่มีคุณครูสุดจึ้งที่พร้อมจะปั้นพวกเราไปแข่งพร้อมรับตำแหน่งเหรียญทองภายใต้แบรนด์ของครูปริงนะจ๊ะนาตยะบวรบุรี งาน TO BE ก็ไม่น้อยหน้า อย่าลืมมาสมัครเข้าชมรมพร้อมชมการแสดง สีเสียงแสงสุดอลังระเบิดความปังกันให้เต็มที่ ชมรมดนตรีที่นี่โคตรทำถึงจะพาทุกคนไปตะลึงกับวงดุริยางค์ที่ไม่เคยว่างเพราะออกงานบ่อยมาก ออกจากวิชาศิลปะไปหมวดวิทย์แม้จะไม่วิจิตรแต่กิจกรรมน่าตื่นเต้นเพราะฝ่ายบริหารบินโดรนเป็นด้วยแหละ และใครอยากเป็นมัคคุเทศก์น้อย แวะมาจอยได้ที่ตึกวิทย์พร้อมผูกมิตรกับประธานนักเรียนนำทีมสภาต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเดียวได้เพื่อนใหม่เฉย ใครเคยเล่น TikTok มาทางนี้ เพราะเรามีงาน content creator มีอินฟลูเอนเซอร์ตัวน้อย ที่คอยสร้าง story ให้โรงเรียน เปลี่ยนความธรรมดาให้น่าสนใจ อย่างผลิตภัณฑ์จากไม้ใบป่าชายเลน ที่เซเว่นก็ไม่มีขายเฟรนช์ฟรายใบโกงกาง ใครอยากรู้อร่อยแค่ไหนต้องมาชิมที่บวรเท่านั้น กิจกรรมที่ทุกคนรอคอย ปีไหนไม่มีนักเรียนน้อยแน่นอน กลับมาก่อนเรามีกีฬาสีที่ทุกคนเต็มที่กับผู้นำเชียร์ทุกคนนิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน และที่บวรแห่งนี้ยังมีพื้นที่ให้ทุกคนได้ปล่อยของให้แสดงความสามารถอย่างไม่จำกัด ถ้าให้เล่าเราก็คงต้องมานั่งจับเข่าคุยกันสัก2 ชั่วโมง เพราะที่นี่พวกเราเป็นมืออาชีพในการ supporter ครูเป็นเหมือนกับตำแหน่งโรมที่คอยแทงคอยปกป้อง และคอยพาพวกเราไปสู่การเป็นแชมป์ในทุกๆความถนัด และทั้งหมดนี้มาจากวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหาร ที่ทำให้รั้วบวรแห่งนี้อุดมไปด้วยความสุข ความสนุกในการเรียนรู้ และสุดท้ายนี้ พวกเรายินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ สู่ครอบครัวเลือดน้ำเงินฟ้า